จิ๊ก เนาวรัตน์เล่าตอนแต่งหน้าแต่งตัวให้ต้อยเศรษฐา เจอดีกับตัว บรรยากาศพิธีงานของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม หลังจากที่ครอบครัวได้เคลื่อนอาต้อยเศรษฐาจากโรงพยาบาลถึงวัด ล่าสุด จิ๊ก เนาวรัตน์เล่าตอนแต่งหน้าแต่งตัวให้กับพี่ต้อยเศรษฐาโดยพี่ต้อยสองมือทำเหมือน mini heart ซึ่งจิ๊ก เนาวรัตน์ได้เปิดใจถึงพี่ต้อยว่า ต้องบอกเลยว่าเล่นหนังกับพี่ต้อยหลายเรื่อง รู้จักกันเป็นการส่วนตัว บ้านอยู่ใกล้กัน ค่อนข้างสนิทกับพี่ต้อย ตอนทำงานด้วยกันพี่ต้อยตลกมาก ใครๆก็รักพี่ต้อย น่ารักที่สุด ไม่เคยมีใครว่าพี่ต้อยในทางที่ไม่ดี เสียดายที่แกจากไป เรื่องที่เล่นด้วยกันแล้วประทับใจที่สุด คือเรื่องยิ้มสวัสดี พี่ต้อยแต่งชุดนักเรียนถือไม้ที เราก็เป็นนักเรียน แกก็มาจีบเรา ตลกขำ แกทำหน้าตลก พี่ก็รู้สึกว่ามันวูบไปเลย เราก็เข้าใจสัจธรรมอะเนอะ แต่ก็คนใกล้ตัวเรา ซึ่งก็ได้ทำหน้าที่สุดท้าย แต่งหน้าให้พี่ต้อยที่โรงพยาบาล ก็ได้แต่งหน้าแต่งตัวให้กับพี่ต้อย ขอบคุณพี่ต้อย ใจมันตรงกันว่าพี่ต้อยก็อยากให้เรารับใช้ หน้าพี่ต้อยมีความสุขมากเลย พี่ต้อยภูมิใจพร้อมที่จะไปแล้ว พี่ต้อยไม่ได้เจ็บปวด พี่ต้อยยื้อมานานแล้ว แกก็คงเข้าใจในจุดจุดนี้ และตอนไปแต่งตัวให้กับพี่ต้อยเสร็จแล้ว ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มือพี่ต้อยเหมือน mini heart ต้องถามลูกเขยเขา เหมือนพี่ต้อยจะพูดกับทุกคนว่า ขอบคุณทุกคนนะ ทำ mini heart สองมือด้วยนะ ถามลูกเขยได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม